insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News สุดสะใจ อนาคตประยุทธ์แขวนไว้กับพรรคเล็กที่สามารถชี้ต้นตายชี้ปลายเป็น ไม่ว่าเจตนาดีจากร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า หรือจากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ เมื่อแตะเข้าภายในการดำรงอยู่ของสสพรรคเล็ก ก่อให้เกิดอาการสั่นไหวทางความคิดของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาฉับพลัน สัมผัสได้ท่ามกลางข่าวลือที่ว่าการจัดเลี้ยงระหว่างพลเอกประยุทธ์กับสสพรรคเล็ก ซึ่งเคยร่วมขานชื่อให้เป็นนายกรัฐมนตรีในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อาจต้องคว่ำอย่างที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณไม่ต้องการให้เกิดขึ้น จึงได้นัดไปทำความเข้าใจอย่างด่วน ณ บ้านป่ารอยต่อ ท่ามกลางการออกมายืนยันจากตัวแทนพลเอกประยุทธ์ไม่ว่าจะเป็นแรมโบ้ เสกสกลอัฏฐาวงศ์ ธนกรวังบุญคงชนะ ว่าทุกอย่างเดินหน้าตามกำหนดเอาไว้ด้วยเจตนาดีจากทุกฝ่ายจึงกลายเป็นรอยร้าวที่ลึกขึ้นไปอีก ทั้งที่ไม่ได้เป็นความต้องการ มีความเป็นไปได้ที่สถานการณ์จะเป็นไปตามบทสรุปที่ว่าสองคนยนตามช่อง คนหนึ่งมองเห็นโคลนตม คนซึ่งตาแหลมคม มองเห็นดาวอยู่พราวพราย นี่ย่อมเป็นคำถามทั้งต่อพลเอกประวิตรและพลเอกประยุทธ์ว่าสถานการณ์สสพรรคเล็กจะยังอยู่เหมือนกับที่เคยเป็นในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หรือทิศทางได้แยกย่อยและเปลี่ยนไปมากแล้วปฏิกิริยาจากสสพรรคเล็กจำนวนกว่าสิบพรรคจึงเป็นปฏิกิริยาที่ไม่อาจเพิกเฉย เพราะหมายถึงหลักประกันในการค้ำอายุรัฐบาลให้พลเอกประยุทธ์อยู่ยาวจนถึงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากนี้การดำรงอยู่ของพลเอกประยุทธ์ไม่ได้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ สว จำนวนสสในสังกัดพรรคพลังประชารัฐ หรือพรรคประชาธิปัตย์ พรรคภูมิใจไทย พรรคชาติไทยพัฒนา แต่อยู่ที่พรรคเล็กที่มีตั้งแต่หนึ่งจนถึงหก ที่สามารถชี้ต้นตาย ชี้ปลายเป็น นี่คือสิ่งที่พลเอกประยุทธ์แขวนอนาคตไว้ ขณะที่ที่ทำเนียบรัฐบาล พลเอกประยุทธ์ให้สัมภาษณ์หลังการประชุมคณะรัฐมนตรีถึงกรณีพลเอกประวิตรระบุหลังเป็นเจ้าภาพจัดประชุมเอเปกเดือนพฤศจิกายนจะมีการยุบสภาเลือกตั้งใหม่ว่าพลเอกประวิตรเป็นคนพูดและได้ชี้แจงให้ตนทราบแล้วโดยพลเอกประวิตรพูดในมุมของท่านแต่ทั้งหมดเป็นเรื่องของนายกซึ่งพลเอกประวิตรพูดกับตนเมื่อสักครู่นี้เมื่อถามว่าจะยุบสภาเมื่อใด นายกกล่าวว่าเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น เป็นเรื่องของนายกจะตัดสินใจ นายกต้องเก็บไว้ก่อน จะมาบอกก่อนทำไม ทำไมต้องรีบบอกเมื่อถามว่าอาจมีการปรับเปลี่ยนโดยเลื่อนการจัดประชุมเอเปกหรือไม่ พลเอกประยุทธ์กล่าวว่ายังไม่รู้ เพราะยังไปไม่ถึงตรงนั้น ตอนนี้ดูเรื่องการประชุมหลายกลุ่ม เพราะเร็วๆนี้จะมีการประชุมระดับผู้นำ บีมสเทค และยังประชุมกลุ่ม จี จะต่อเนื่องถึงการประชุมเอเปก ต้องดูว่าจะประชุมได้หรือไม่ได้ ก็แล้วแต่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในรัสเซียและยูเครนเมื่อถามว่าไม่มีเรื่องที่พรรคเล็กเกิดความน้อยใจตัวนายกใช่หรือไม่ พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าคนเรามันก็ควรใจใหญ่ ทำตัวให้หัวใจมันใหญ่ขึ้นมาหน่อย ไม่ใช่หัวใจเล็ก หัวใจที่เราจะต้องรู้จักให้เกียรติกันและกัน ให้อภัยกัน ถ้าเป็นคนที่ควรให้อภัย เมื่อถามว่าการเช็คเสียงในสภารัฐบาลยังคงมีเสถียรภาพอยู่ใช่หรือไม่ นายกกล่าวว่าแล้วแต่เสียงในสภาตนบังคับใครไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าคิดว่าทำแล้วประเทศชาติจะดีขึ้น ก็แล้วแต่ท่าน ผู้สื่อข่าวถามว่าในการพูดคุยพลเอกประวิตรได้ถามกับตัวแทนพรรคเล็กว่ามีแผนจะล้มนายกหรือไม่ตรงนี้วิตกหรือไม่ พลเอกประยุทธ์กล่าวท้าทายว่าก็ให้มาล้มเถอะไป ใครจะล้มก็ล้มไปเถอะ ผมไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ ผมคิดว่าทุกคนมีวุฒิภาวะดีพอ ผมให้เกียรติทุกคน แล้วมันจะเกิดประโยชน์อะไรกับใคร ผมถามหน่อย วันนี้ผมทำงานมา อะไรสำเร็จมาบ้าง ไปเทียบดูก็ได้ไปเทียบมาเลย แปด ปี สิบ ปี ที่ผ่านมาไปเทียบผลงานกับผมมาเลย ประชาชนไปแยกแยะเอาเองแล้วกัน เมื่อถามว่าการนัดรับประทานอาหารกับพรรคเล็กครั้งนี้ ถือเป็นการฟังเสียงสะท้อนจากประชาชนส่วนหนึ่งด้วยหรือไม่ นายกกล่าวว่าไม่มีอะไรไปกินข้าวอย่างเดียว กินข้าวผิดด้วยหรือเมื่อถามว่าเหมือนพลเอกประวิตรส่งสัญญาณอะไรบางอย่างหรือเปล่า พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าไม่มีกินข้าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ